สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณชาย ชายสวัสดีครับ ครับ นะครับ อันนี้ตื่นแล้วก็ลุกมาหาลูกชายนะครับ เมื่อวาน มี ข้างร้านนะครับข้างร้านนั่นแหละพี่ยาข้างร้านแล้วครับเอากล้วยมาขายให้5 หวี นะครับ50 บาท นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ FC สำลี นะครับ ก็เช้านี้กินพับลูก กินพับกินกล้วย กินพับกินกล้วยนะครับ ลูกพับ นะครับอีกถุงนึง ก็มีพับมีลำไย อันนี้เดี๋ยวคนกินดีกว่าครับ <laughs> เดี๋ยวควานกินนะครับอาจจะสั่นหน่อยนะครับเช้านี้สั่นหน่อยสั่นหน่อย เช้านี้สั่นหน่อยนะครับ นี่นะครับยัดวิตามินซีให้แหละ นะครับไปพร้อมกับกล่องบรรจุผลไม้ นะ นอนลงลูกชายนอนลง นอนลง นอนลง เออ เออคนเก่งนอนลงลูกคนเก่งนอนลง อึ๊บ นอนลงนอนลงนอนลงอ่ะนี่ของแม่ แม่นอนลงเออนอนลงแล้วกินนะ นอนลงนอนลงอยู่นอนลงอยู่นอนลงเออยิบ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  ยิบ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 เออ นอนลงเออ หยิบอันนี้แม่เขาล้างไว้ให้แต่วานแล้วครับ เขาล้างไว้ให้ของเขาแล้วเรียบร้อย เขามาถึงเขาก็มาล้าง เตรียมให้ นะครับเอาวานเขาก็ให้เขาไปน่าจะครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้ไว้ให้ครึ่ง แล้วก็เดี๋ยวของใหม่ในถุงแม่สั่งให้เปิดวันนี้ นะชาย แม่สั่งให้เปิดวันนี้ เดี๋ยวก็เปิดแต่พ่อขอกินบ้างนะพับอะ รสชาติมันเป็นไงอะ <laughs> แล้วพ่อกินบ้างนะรสชาติเป็นไงบ้างไม่รู้ <laughs> ถี่ยิบครับถี่ยิบยกถี่ยิบครับมือ นะครับ ขยับให้หน่อย นะครับไม่เห็น กินกิน กิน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  กินผลไม้ได้เช้าลูกเพิ่มวิตามินซีได้เช้าลูก วิตามินซีมันจะได้ผลดีก็ตอนท้องว่างเนาะ น่ารักเกินปุยมุยอ่ะ ใช่ปะดูทำท่าดิ น่ารักเกินปุยมุยอ่ะ ไม่ละไอ้หนูไม่น่ารักเท่าจูเนียร์รักเพราะว่าจูเนียร์น่ารักกว่านี้ จูเนียร์อ้อนพ่อเป็นนะ อ้อนพ่อมันนะจูเนียร์หมดยัง ดูดิ ยัง เดี๋ยวให้อยู่เฉยนิ่ง พอจับให้เนี่ย เอาพอเทจากหลังให้ดีกว่าอ่ะจะได้เห็นอ่ะ ยืนกินเขาดีกว่า คว้าด้วยรวดเร็ว หมดผลไม้ไปอย่างแล้วครับ เดี๋ยวกวาดเดี๋ยวเก็บไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาหญ้ามาให้แป๊บหนึ่ง นะครับกินผลไม้หมดแหละ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับที่ลูกขอบคุณผลไม้ลูกก่อน ขอบคุณครับก่อนใช่ ขอบคุณครับแล้วก็ เดี๋ยวสักแป๊บนะครับเดี๋ยวตั้งกล้อง ให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเก็บไอ้นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ